สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อประเสริฐสุวัสดิ์ตอนนี้ผมกำลังอาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ
ครับ ว่าแต่วันนี้มีจะมาอะไรจะมาเล่าเหรอครับ
เริ่มกันเลยนะครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อประพันธ์
ประพันธ์เหรอครับ ชื่อคล้ายกันจังเลยนะครับเนี่ย
ก็คือเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก มีอะไรก็คุยกันซ้ำยังเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษเหมือนกันอีก เสียแค่อยู่ในคนละเมืองก็เลยไม่ค่อยได้คุยกัน แต่เมื่อไม่นานมานี้ เขาก็ได้กลับประเทศสยามไปก่อนด้วยเรื่องส่วนตัวนะครับ
น่าเศร้าจังเลยนะครับเนี่ย แล้วตอนนี้คุณประพันธ์เป็นอย่างไรบ้างเหรอครับ
เมื่อไม่นานมานี้เขาได้ส่งจดหมายมาให้ผมถึง 18 ฉบับเลยทีเดียว
18ฉบับเหรอครับถือว่าเยอะเลยนะครับนั่นน่ะ แล้วข้างในเขียนอะไรบ้างเหรอครับ
เขาก็เขียนกับชีวิตหลังจากกลับประเทศสยามไปแล้วนะครับ เรื่องมันก็เริ่มจากประพันธ์เนี่ยเขาไม่อยากกลับสยาม แต่ ที่เขาไม่อยากกลับเนี่ยไม่ใช่เพราะเขาไม่รักนะครับ แต่เขาชอบเที่ยวชอบเต้นรำ ไม่สิ เขาไม่ได้ชอบเต้นรำนะครับ เขาชอบไปกอดผู้หญิงตอนเต้นรำ เพราะเขาจะเที่ยวกอดชาวบ้านโดยที่ไม่ถูกตบหรือถูกต่อย อีกอย่างหนึ่งผู้หญิงไทยก็ยังคร่ำครึอยู่มาก ไม่ออกเที่ยวพบปะสังสรรค์ผู้ชายเอาแต่อยู่ในเรือน ไม่เหมือนชาวฝรั่งเขานะครับ แล้วพอเขากลับถึงกรุงสยาม
สวัสดีครับท่าน
อ้าว เป็นอย่างไรบ้างล่ะท่าน
สบายดีครับท่าน
แล้วลูกท่านล่ะ
เข้ามานี่ ไอ้เนี่ยลูกชายผม มันเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก
สวัสดีครับ ผมประพันธ์ครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักหลานอา พอดีช่วงเนี่ยตำแหน่งที่พระราชสำนักไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ หรือถ้าว่างอาจะรีบติดต่อกลับไป
ขอบคุณครับท่าน
ไหว้พระเถิดหลานเอ๋ย
โอ้ งั้นก็ผมขอลากลับก่อน พอดีช่วงเนี้ยมีงานเยอะ
พ่อดื่มน้ำก่อนเถอะจะได้สดชื่น
ขนมของแม่ยังอร่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะ
จริงเหรอพ่อ
กินสิจ๊ะ
เอาประพานมานี่สิลูก
ครับแม่
กินขนมก่อนสิจ๊ะ
ครับ ขนมแม่ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยนะครับ
จริงเหรอลูก งั้นลูกกินเยอะๆนะ แล้วเป็นไงบ้างคะคุณ
ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลย ไหนเจอตำแหน่งในพระราชสำนักก็เต็มไปหมด ไหนจะมีคนรอแทนที่อยู่ตลอดเวลา
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ผมอยากจะทำอาชีพค้าขายดูครับ
งี่เง่านะ
เฮ้ย
อาชีพค้าขายเป็นอย่างมากก็ได้แค่ขุนนางท่าทรายเท่านั้นแหละ ไม่เห็นหนทางจะเป็นพญาเลย เออ พ่อได้หาเมียมาให้แกคนหนึ่ง เป็นลูกของอากรเพ้ง ชื่อแม่กิมเนย ดูท่าแล้วจะเหมาะกับแกดีนะ
เอาจริงสิพ่อ ผมเรียนจบจากเมืองนอกเมืองนา เรื่องคุณขุนชนเนี่ย ผมรับไม่ได้ หน้าก็ไม่เคยเห็น คงแต่งจริงไม่ได้หรอก
แก
คุณใจเย็นก่อนนะคะ
แกต้องเข้าไปสิเพราะว่าแกต้องชอบแน่ๆเลย
ได้ แค่ลองดูนะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีจ้ะหนูลูกชายพ่อเองที่เราคุยกันได้ไง
สวัสดีค่ะ ชื่อกิมไนนะคะ
ครับ ครับ
ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อประพันธ์ครับ
เออ งั้นเดี๋ยวพ่อเข้าห้องน้ำกันนะลูกนะ ไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย
นี่รู้จักนะครับ
ยินดีที่รู้จักเช่นกันค่ะ
งานอดิเรกของกิมไนท์คืออะไรครับ แล้วกิมไนท์อายุเท่าไหร่ครับ งั้นเอาไว้เจอกันวันหลังนะครับ
อันที่จริงไม่ใช่ว่าประพันธ์ไม่เล็งผู้หญิงไหนไว้เลย เมื่อไม่นานมานี้ที่โรงพัฒนากร ประพันธ์ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ตรงกับสเปคของประพันธ์เลย เธอชื่อว่าอุไรพันธ์โสพล เธอเป็นลูกสาวของพระพินิจพัฒนากร ที่ไปกว่านั้น เธอบังเอิญเป็นคนรู้จักของประไพด้วย
อ้าวพี่
ว่าไง
หนูได้นัดให้พี่ไว้พบกับคุณอุไรไว้แล้วนะ
จริงดิ
ทางลำน้ำเย็นวันศุกร์นี้นะพี่
โอ้โห ขอบคุณมากเลยน้อง
เตรียมตัวให้ดีๆล่ะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบาย
ด้วยเหตุผลนี้เอง ประพันธ์จึงได้รู้จักกับแม่อุไร ด้วยความช่วยเหลือจากน้องสาวของประพันธ์ จึงทำให้พวกเขาได้รู้จักกันราวเหมือนกับว่าพวกเขาได้รู้จักกันมาแล้วทั้งชีวิต
พ่อผมรักแม่อุไรเป็นลูกสาวของพี่นิดพ่อช่วยผมไปสู่ขอหน่อยนะ
ฮะ แกจะบ้าเหรอ ใครๆเขาก็รู้ไปทั่วแม่อุไรผู้หญิงเจ้าชู้ เฮ้ยพ่อไม่อยากให้แต่งไม่อยากให้แกแต่งงานกับแม่อุไรเลย งั้น พ่อให้เวลาแก1 ปี ถ้าแกรักกันจริงพ่อจะไปสู่ขอให้
ถ้าถึงตอนนั้นน่ะ พ่อคงจะได้เห็นหน้าหลานแน่นอน
เอาเถอะ ถ้าแกจริงถูกก่อนหามกันแล้วพ่อก็มีอะไรจะขัดแกแล้วล่ะ
หัวหิน เป็นถิ่นสัญญา จากไป กลับมาผิดหวัง
หลังจากนั้นพระพินิจก็รีบยกแม่อุไรให้กับประพันธ์ ราวกับว่ามีเหตุจำเป็นอะไรบางอย่าง แล้วหลังจากนั้น ประพันธ์กับแม่อุไรพวกเขาก็ได้ไปฮันนีมูนที่หัวหินด้วยกัน
มันแกล้งมาโดน
เอ้าแม่อุไรทำไมบ้านรกถึงขนาดนี้
มันไม่ใช่หน้าที่ของดิฉันนี่คะที่จะเก็บบ้าน
ความจริง บ้านควรจะเป็นที่ที่พวกเขาได้พักผ่อนกันมากที่สุด แต่ช่วงนี้มันไม่ใช่เลย พอประพันธ์กลับบ้านมาเจอแม่อุไร เธอก็พยายามหาข้อผิดของประพันธ์อยู่เสมอ เช่น ตอนทานข้าว เธอก็หาว่าอาหารรสชาติไม่ถูกปาก แล้วเธอก็หนีกลับไปบ้านพ่อเธอซะอย่างนั้น ช่วงนี้ประพันธ์เริ่มไม่แน่ใจแล้ว และก่อนที่เธอจะแท้งลูก แม่อุไรก็ได้หมดรักประพันธ์แล้ว เธอก็เหมือนไม่ใช่ภรรยาของประพันธ์อีกต่อไป เสียแต่ประพันธ์เป็นคนอายขี้ปากชาวบ้านเขา ประพันธ์ก็เลยปล่อยเลยตามเลย
ครับ
มีคนจากห้างสรรพสินค้ามาขอพบคุณครับ
เชิญเขามาสิ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ
ครับ
วันนี้มีธุระอะไรเหรอครับ
คือวันนี้ ผมมาเก็บค่า กระเป๋า เสื้อผ้าผ้าไหมและอาหาร ตามบิลของคุณประพันธ์เป็นจำนวนเงิน 1,500 บาทครับ
1,500
เขาว่างั้นนะคะคุณ ก็คงจะเป็นค่าที่ฉันไปเที่ยวค่ะ แต่เขาสิคะคุณ
บ้าเหรออุไรเงินเดือนผมแค่200ทำไมเธอใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอย่างนี้
แล้วก่อนที่คุณจะมาแต่งงานกับดิฉันทำไมคุณไม่สืบสาวให้ได้ความเสียก่อนว่าดิฉันใช้จ่ายเงินเป็นอย่างไร จะให้เปลี่ยนแปลงตามความสำราญของฉันเพื่อคุณ ฉันทำไม่ได้หรอกนะคะ
อุไร1,500งั้นผมขอเวลา2-3 วันนะครับ ผมจะหาเงินไปจ่ายให้
ผมก็ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดี ได้ข่าวว่าแกแต่งงานกับแม่อุไรแล้วไปกันได้ไม่สวยแล้ว
คือว่าผม
พอบอกแกแล้วว่าก่อนแต่งงานอ่ะแม่อุไรคนอย่างนี้ พอหลังแต่งงาน แกก็ต้องหอบหน้ากลับมาหาพ่อ เอาเถอะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
หลังจากที่พ่อของประพันธ์ได้ให้เงินประพันธ์มาแล้ว ท่านก็ได้ลงประกาศในหนังสือพิมพ์ว่า ฉันไม่ขอรับผิดชอบในหนี้สินของภรรยาอีกต่อไป จะยอมใช้ให้แต่ที่ฉันได้ลงชื่อรับรองไว้ด้วยเท่านั้น พอแม่อุไรได้เห็นประกาศในหนังสือพิมพ์เท่านั้นแหละ เธอก็ฉุนเฉียวใหญ่เลย แล้วสุดท้ายเธอก็หนีไปอยู่กับพ่อของเธอ และหลังจากนั้นเธอก็
อุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประพันธ์
ครับ
คือผมมีเรื่องจะแจ้งเกี่ยวกับภรรยาของคุณนะครับ
อุไรนั่นเหรอครับ มีอะไรเหรอครับ
คือเมื่อวันก่อนผมเห็นคุณอุไรไปนั่งรถเที่ยวเล่นกับพระยาตะเวนครับ
พระยาตะเวนคนที่เจ้าชู้นั่นเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
ความจริงแล้วผมก็เขียนจดหมายง้อเธอหลายฉบับ แต่เธอก็ฉีกจดหมายแล้วส่งกลับมาให้ผม ผมไม่นึกเลยว่า
สรุปคุณจะหย่าหรือไม่หย่าครับ แต่ถ้าคุณหย่าอาจจะเสียชื่อเสียงก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ให้คุณอุไรเป็นภรรยาในนาม แล้วค่อยหาภรรยาคนใหม่
งั้นหย่าครับ
มันก็เสี่ยงนะครับ ขอบคุณครับ
ดิฉันไม่อยากหรอกค่ะ ดิฉันเสียหน้าหมดพอดี
แต่ผมแนะนำให้หย่านะครับ เพราะถ้าคุณไม่หย่าเนี่ย คุณประพันธ์ก็จะไม่มีทางเลือก นอกจากจะฟ้องชายชู้แล้ว ก็ต้องไปขึ้นศาล วุ่นวายกันเปล่า
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปขึ้นศาลด้วยนะสิ ไม่ได้การแล้ว คุณอุไร ผมขอให้คุณหย่าผู้ชายคนนั้นเถอะครับ ต่อไปผมดูแลคุณเอง และต่อไปค่อยพูดเรื่องการแต่งงานทีหลัง
ถ้าคุณว่าอย่างนั้นดิฉันก็
หลังจากประพันธ์หย่าจากแม่อุไรแล้ว จึงทำให้ประพันธ์มีความสุขมากขึ้น แต่ถึงบางครั้งจะมีคนนินทาบ้างก็เถอะ แต่ก็ถือว่าการแต่งงานไม่ใช่กิจวัตรประจำตัวของประพันธ์ ไม่มีใครมารับทุกข์รับสุขแทนประพันธ์ได้ ช่วงหลังมานี้ประภัยกับเพื่อนๆก็ได้มาเยี่ยม ประพันธ์ที่บ้านอยู่บ่อยๆ ซึ่งก็ถือว่าช่วยประพันธ์ได้มากเลย แล้วประพันธ์ก็ได้เข้ารับข้าราชการในพระราชสำนักอยู่กรมบัญชาการมหาดเล็ก แล้วก็ได้ย้ายมาเป็นผู้ช่วยกรมในพระบรมราชินูปถัมภ์ในระยะต่อไปที่กรมม้าหลวง แล้วประพันธ์ก็ได้เลื่อนยศเป็นหลวง นับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลย ส่วนเรื่องของอุไร ประพันธ์ก็ได้รู้มาจากเพื่อนของประภัย ซึ่งเป็นลูกสาวของพระยาตะเวนนคร เธอได้เล่าเรื่องราวของแม่อุไรให้ประพันธ์ฟังดังนี้ หลังจาก อุไรหย่าจากประพันธ์ แม่อุไรก็ได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านของพระยาตะเวนนคร แต่ก็ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่ในระหว่างนั้น พระยาตะเวนก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านกับเมียทั้ง7คน
ใช่ไหม เฮ้ย นี่มันหมายความว่าไงคะ ว่าไง นี่คุณไปไหนคะให้ฉันไปด้วยนะคะ
ไม่เอานะ
ได้เวลาแล้วพวกเรา
สุดท้ายแม่อุไรก็ต้องกลับไปอยู่บ้านกับพ่อของเธอ จนพระยาตะเวนกลับไปตามตัวให้กลับมาอยู่ด้วยกัน แต่สุดท้ายพระยาตะเวนก็ต้องซื้อบ้านหลังใหม่ ให้แม่อุไรเมื่อเวลาผ่านไปสัก 2-3 เดือน เรื่องที่คนคาดคิด ก็เกิดขึ้นจริงๆ เริ่มตั้งแต่งานเฉลิมฉลองพระชนมพรรษา พระยาตะเวนก็ไม่ได้พาแม่อุไรไปงานกับเขาด้วย ได้แต่พาลูกสาวไปแทน โดยอ้างว่าพวกเขายังไม่ได้แต่งงานเป็นผัวเมียกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพราะเหตุนี้เอง จึงทำให้พระยาตะเวนทำตัวรักสนุกเป็นชายโสดได้อย่างมากขึ้น ในคืนนั้นเอง พระยาตะเวนก็ได้พบเจอกับแม่สร้อย ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนเดียวกันกับลูกสาวของเขา พวกเขาจึงได้รู้จักกันมากขึ้น ในงานฤดูหนาว พระยาตะเวนก็ได้ไปงานกับแม่สร้อย ได้พาแม่อุไรไปด้วย เป็นเหตุให้แม่อุไรเป็นทุกข์ เพราะถือว่าตนเป็นหญิงงาม แต่ต้องมาแพ้ให้กับเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี จะมาด่าจะมาว่าพระยาตะเวนก็ไม่ได้ เพราะบ้านที่ตนอยู่อาศัยนั้น เป็นบ้านของพระยาตะเวน เธอจึงถือสุภาษิตที่ว่า ขนมปังครึ่งก้อนยังดีกว่าไม่มีเลย แต่สุดท้าย
คุณประพันธ์ครับ คุณอุไรมาหาครับ
ครับ อุไรไหนครับ
ก็อุไรภรรยาเก่าของคุณไงครับ มาวันนี้มีธุระอะไรล่ะ
พูดยากนะ ก็คุณหลวงไม่ช่วยดิฉันเลยนะคะ
ฉันเสียใจด้วยนะ แต่ฉันไม่รู้จะช่วยเธอยังไงดี
ดิฉันผิดไปแล้ว ผิดตั้งแต่ต้นจนปลาย ดิฉันทำให้คุณหลวงรำคาญดิฉันมากมาย คุณหลวงคงจะเกลียดดิฉันแล้วจริงๆ แต่ก็ไม่มากไปกว่าที่ดิฉันเกลียดตัวเองหรอกนะคะ
ถ้างั้น ที่เธอไม่ได้รับเงินมาจากพระยาตระเวนมา2 เดือน เธอคงจะถูกไล่ออกจากบ้านสินะ เรื่องทั้งหมดฉันเสียใจด้วยนะ ที่ทำให้เธอได้รับความยากลำบากอย่างนี้ แต่เรื่องที่เธอจะกลับมาคืนดีกับฉันฉันว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ที่จะให้ฉันแนะนำ เธอกลับไปบอกพ่อของเธอเถอะ ยังไงเขาก็ยังเป็นพ่อเธออยู่ คงไม่ตัดหางปล่อยวัดหรอก
ถ้างั้นดิฉันขอตัว
ในที่สุดแม่อุไรก็ได้แต่งงานกับหลวงพิเศษ พ่อค้าพาณิชย์ ซึ่งนับว่าเป็นโชคดีสำหรับเธอ เพราะเธอหวังว่าจะมีความสุขต่อไปในชีวิต จริงอยู่ที่หลวงพิเศษนั้นรูปร่างไม่ใช่เทวดาถอดรูปมา แต่หวังว่าคงจะเข้าลักษณะของขุนช้าง คือถึงรูปชั่วแต่ใจชั่วเหมือนดวงเดือน
แล้วในที่สุดประพันธ์ก็ได้เจอคู่ชีวิตที่จะอยู่ร่วมครองรักกันไปตลอดจนวันตาย เธอชื่อนางสาวศรีสมานเป็นลูกสาวของพญาพิสิทธิ์เสวก ซึ่งทั้งคู่ก็ได้พบกันครั้งแรกที่ห้องสมุด
ให้ผมช่วยไหมครับ
และนั่นก็ทำให้ประพันธ์หลงรักนางสาวศรีสมานขึ้นมาทันทีที่พบเธอ และทั้งคู่ก็ได้ทำความรู้จักกัน และก็ได้แต่งงานกันในเร็ววันนี้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอตัวไปงานแต่งก่อนนะครับ พอดีเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
รัตน โกสินทร์ คือแผ่นดินที่หล่อหลอมหัวใจ ร้อยความรักรวมผู้คนมากมายอาศัยอยู่ร่วมชายคา เชื้อชาติไหนก็พี่น้อง ล้วนพวกพ้องของเกี่ยวนานเนิ่นมา ทุกชีวิตมีสุขใจ ใต้ฟ้าใต้บารมีจักรีวงศ์ และเมื่อความรักของเราเกิดขึ้น จากดวงใจสองดวงที่ซื่อตรง บนแผ่นดินแห่งความรักด้วยศรัทธาที่มั่นคง รักย่อมยืนยงตลอดไป